But I want you anyway.
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับการรีวิวรถเก๋งสวยๆนะคะ กับจินนี่ที่ V88 สาขาลาดบัวหลวงนะคะ วันนี้ภูมิใจนำเสนอนะคะ เป็น Toyota Yaris เครื่อง 1,200 cc นะคะโฉมตัว E เป็นรถปี 2017 นะจ๊ะคุณลูกค้านะ เดี๋ยวมาดูภายในรอบๆคันและภายในกันเลยนะจ๊ะคันนี้นะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่มองหารถไว้ใช้งานนะคะคล่องตัวนะคะ ดาวน้อยผ่อนน้อยนะคะ ผ่อนสบายๆกระเป๋าเลยนะคะ ขอแนะนำเลยนะจ๊ะคันนี้เหมาะทั้งน้องผู้หญิงและคุณผู้ชายเลยนะจ๊ะ ไม่ว่าจะขับรถไปทำงานหรือว่าเข้าจอดเข้าเที่ยวตามห้างนะคะ หาที่จอดรถได้ง่ายนะคะ ความคล่องตัวสูงนะคะคันนี้จะเริ่มดาวอยู่ที่ 5,000 บาทนะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ 6,800 บาทเท่านั้นนะจ๊ะคุณลูกค้านะ ไม่แพงนะคะ รถที่ V88 ทุกคันไม่แพงเลยนะจ๊ะ สภาพการใช้งานก็คือเป็นรถมือเดียวนะคะ ไมล์แท้นะคะ คุณลูกค้าจ๋า ไมล์แท้นะที่สำคัญนะคะคันนี้เป็นรถปี 2017 นะจ๊ะคุณลูกค้าผ่านการใช้งานนิดเดียวนะคะ ใครได้ไปถือว่า เหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงเลยนะคะ แต่ราคาผ่อนนี้สบายสบายกระเป๋าไปเลยนะจ๊ะคุณลูกค้านะ เฉลี่ยตกวันละ 200 เอง แต่ความสะดวกสบายซื้อความสะดวกสบายให้กับตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเดินทางไปทำงานนะคะ หรือว่าอาจจะไปเที่ยวต่างจังหวัดนะคะคันนี้ขับง่ายขับสะดวกนะคะ เพราะว่าเป็นเกียร์ Auto ด้วยนะจ๊ะคุณลูกค้า กระจกนะคะ ปรับไฟฟ้านะจ๊ะคุณลูกค้านะ ไฟฟ้านะคันนี้นะจ๊ะ ข้างในนะคะ หนังทั้งคันเลยนะคะ ตกแต่งหนังอย่างดีแน่นอนนะคะ คุณลูกค้า ห้องโดยสารกว้างนั่งสบายอย่างแน่นอนเลยนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งานนะคะ โทรเข้ามาปรึกษาจินนี่ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเอกสารหรือว่าเรื่องเครดิตประเมินเบื้องต้นให้เลยนะคะ ปรึกษาทุกคันนะคะ ปรึกษาเคสก่อนนะคะ โอนจองนะคะ ที่ 0805624916 นะคะ เรามีรับประกันหลังการขายนะคะ ไม่ว่าจะเกียร์เฟืองท้ายนะคะ ประกันหลังการขายกันยาวๆเลยนะจ๊ะคุณลูกค้านะ ห้องเครื่องสวยนะคะ ห้องเครื่องสวยเดิมๆเลยนะคะ สำหรับลูกค้าที่ชอบเครื่องเดิมบอดี้เดิมรถไม่มีตำหนินะจ๊ะคันนี้นะ สวยจริงๆนะจ๊ะคุณลูกค้า ฝากกดติดตามจินนี่ทางช่องทาง YouTube ด้วยนะคะ อัปเดตรถสวยๆให้ดูทุกวันเลยนะคะ หรือสะดวกติดตามทางช่องทางเพจนะคะ ชื่อว่าเพจ V88 Car นะคะ สาขาลาดบัวหลวง by จินนี่นะคะ หรือจะช่องทาง YouTube นะคะ ที่ขายรถมือสอง V88 by จินนี่นะคะ เข้ามาได้เลยนะคะ มีโปรโมชั่นดีๆ ไว้รอคุณลูกค้าทุกวันเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ